ทุกเดือนลูกจะให้ ด้วยความที่ได้เงินเดือนมาเดือนแรกอุ้ยดีใจ ลืมให้แม่เอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ลืมเลยแล้วก็ไม่ได้ถวายเลยเกือบปี2ปีถวายบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้หักจำนวนเงินเดือนของเราให้พระเจ้า 10% ไม่ถึงเลย ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ใจแต่พอเรามีการติดพนันปุ๊บเราเงินหมดนู่นนี่นั่นแม่ก็ช่วยเหลือหมดแล้วแต่มันก็มีบางส่วนที่เราต้องจ่ายเองค่ารถค่าอะไรแล้วก็คนที่โบสถ์เราก็พอเรารู้ว่าแม่เนี่ย support หลายๆคนเราก็อยากจะแบบช่วย support เหมือนกันแต่ เรามีหนี้หลายก้อนเราต้องใช้หนี้หลายอย่าง ในการใช้เงินเดือน1เดือนเนี่ยไม่พอก็เลยบอกกับพระเจ้าพระเจ้าลูกไม่พอที่จะให้พระเจ้า10ลดนะเพราะถ้าลูกให้พระเจ้า10ลดไปลูกไม่มีเงินเอามาจ่ายหนี้นั่นเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ไม่ได้ให้ไปอีก 2-3 ปีจนเข้าปีที่4ของการทำงานเนี่ย เหมือนมันมีต่อมสะกิดพระเจ้าสะกิดว่าเรื่องการถวายทรัพย์เนี่ยอยากให้มันตรงตามในพระคัมภีร์อะค่ะอันเนี้ยพลอยแคปมาแป๊บนึงนะพลอยขอเปิดก่อน ก็คือพระเจ้า บอกกับพลอยเมื่อกี้พลอยนั่งดูในเพจอยู่ใช่ไหมตอนแรกก็จะไม่ได้แบบขึ้นมาเป็นพยานแต่ก็มี สมาชิกที่เพจเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามาลาเคียบทที่3ข้อที่10 11พระเจ้าให้เราซื่อสัตย์ถวายทรัพย์เพื่อที่จะใช้ใน พระราชกิจของพระองค์และพระองค์จะเทคลังของพระองค์ให้เราหลายเท่าขอหน้าที่การงานเป็นถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการถวาย10ลด พอเห็นปุ๊บโอ๊ยขนลุกพระเจ้าให้ลูกมาพูดใช่ไหม <laughs> ก็เลยถ่ายที่เขาแบบพิมพ์มาในเพจแล้วก็ขึ้นมาเป็นพยานว่า เราพออยากจะให้เราทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น คนเพิ่งเริ่มทำงานหรือทำงานไปแล้วหรือรายได้ไม่ประจำรายได้อิสระฟรีแลนซ์อยากจะให้ทุกยอดที่เราได้เนี่ยหักให้พระเจ้าซึ่งสิ้นปีที่แล้วค่ะประมาณสิ้นปีเดือน10ตั้งแต่นั้นมาพลอยบอกกับพระเจ้าว่าโอเคลูกจะไม่สนใจหนี้สินที่ลูกติดและว่าลูกจะจ่ายอะไรต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ลูกได้เงินเดือนมาแล้วลูกจะให้พระเจ้าไปเลยนะวันที่เงินเดือนออกทุกวันที่1ก็จะให้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกกับตัวบอกกับพระเจ้าว่าหนี้สินที่ลูกมีอยู่ขอให้พระเจ้าเป็นคนดูแลแล้วกันในเมื่อลูกเป็นคนในเมื่อลูกที่ในเมื่อลูกเลือกที่จะซื่อสัตย์กับพระเจ้าในเรื่องของการถวาย10ลดเนี่ยก็ขอให้พระองค์เนี่ยได้ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ลูกมีหนี้มีสินอยู่พระเจ้ารู้ว่าลูกติดหนี้อะไรบ้างก็ฝากไปหมดเลยจน อันนี้เดือนเมษาใช่ไหมหลังจากเดือนที่10ปีที่แล้วเนี่ยจนถึงเดือนเมษาเนี่ย ก็ถวาย10ลดให้กับพระเจ้าทุกเดือนเลยนะคะ บางเดือนที่ได้ขายเสื้อผ้าได้ เงินก้อนเล็กๆน้อยๆก็หัก 10% หมดเลยนะให้หมดเลย ก็คือแบบ หักเลยไม่มาทยอยอาทิตย์นึงเท่านี้อาทิตย์นึงไม่มีนะหักไปเลยเดือนนึงก็ยอดนึงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยที่ว่า บอสขึ้นเงินเดือนให้
เอเมน
ขึ้นเงินเดือนอย่างน่าอัศจรรย์นะคะซึ่งเป็นการที่ขึ้นเงินเดือนโดยที่แบบพลอยก็ไม่ติดขัดเรื่องการ ชำระหนี้และพระเจ้าก็อวยพรมากก็ ไม่อยากให้เป็นแค่ประสบการณ์พลอยแค่คนเดียวค่ะก็อยากให้ทุกๆคนได้ประสบการณ์ณตรงนี้ด้วยยังไงก็ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพรและเลี้ยงดูค่ะแล้วก็มีเงินช่วยเหลือภารกิจของคริสตจักรด้วยยังไงก็ เป็นเขาเรียกไงนะเป็นเหมือนพระพรให้กับพี่ๆน้องๆในเพจในที่โบสถ์อีกทีนึงก็ได้ค่ะเรื่อง การถวาย10ลดนะคะก็ขอฝากด้วยขอบคุณค่ะ
Amen.